วันนี้นะคะมิมิจะสั่งเป็นชุดบิกินี่
โอเคเป็นนี่ของ
เป็นบิกินี่หมูกระทะ
สู้ร้านพี่บี้ได้ไหม
ฮะ ร้านพี่บี้ อร่อยกว่าเยอะเลย เขาว่ากินของร้อนๆนะเข้าไปมันทำให้ร่างกายเราคลีนสะอาดอะไรร้อนๆ
อาบน้ำเดี๋ยวกินแต่ของร้อน
ดีเจปิ๊งปิ๊งฮัชชู เอาละค่ะ อี พี นี้นะคะเราก็อยู่ที่พัทยาเหมือนเดิมตะนาวเป็นอะไรกับพัทยาไม่เคยไปจังหวัดอื่นเลยหรือไงคือว่าเราอ่ะมาตามล่าหาร้านหมูกระทะที่เขาบอกว่าคิวยาวมากเออยาวจริงเพราะว่าเนี่ยกว่าเราจะได้คิวเราก็ต้องมานั่งรออีกร้านนึงก่อนเดี๋ยวสั่งจิ้มจุ่มกินเล่นๆก่อนแต่ว่าร้านนี้เราก็เคยมากับมามิ้งครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าถ่ายได้ไม่เยอะนะคะครั้งนั้นนะก็เลยแบบว่ามาขอซ่อมโอเคไปค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้คิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอ้โหคนเยอะมากจริงๆนะคะสมคำล่ำลือเลยจากที่มองดูแล้วนะคะบรรยากาศดีมากแล้วเขาบอกว่าตอนประมาณ สองสาม ทุ่มนะคะเดี๋ยวจะมีการโชว์ควงกระบองไฟนะคะมันก็เลยทำให้วันนี้คนเยอะด้วยนะคะ
เมนูอะไรบ้างเนี่ย
เมนูมีเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา วันนี้นะคะมิมิจะสั่งเป็นชุดบิกินี่
โอเคเป็นนี่ของ
เป็นบิกินี่
ชุดนี้
อ๋อโอเคอ๋ออ่านี่สั่งเป็นชุดหมูกระทะแล้วก็เนื้อกระทะนะคะอ่าเปิดมาไม่เจอเลย มีแต่นี่นี่ชุดหมูสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ชุดเนื้อสามร้อยเก้าสิบเก้าหรือว่าจะเป็นรวมก็ได้สามร้อยเก้าสิบเก้านี่ค่ะได้แล้วนะคะหมูกระทะอันนี้นะคะมันก็จะมาแบบว่าเป็นเซตของเขานะคะอันนี้จะเป็นเซตเนื้อแล้วก็ตีไข่ลงไปอย่างนี้ก่อนคือปกติแล้วเนี่ยมิมิไม่ค่อยเป็นคนทำจะมีคนทำให้เราก็เลยเก๊ๆกังๆนิดนึงพอดีคนทำให้ถือกล้องอยู่ โอเค นี่นะคะเดี๋ยวรอย่างสักพักสักพัก
ไปนอนไหม
เดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันนะนี่ จุ่ม หมูกระทะ
สู้ร้านพี่บี้ได้ไหม
ฮะ ร้านพี่บี้เหรอ
ทำไมถูอะไร
ไม่อันนี้เขาปรับปรุงแล้ว
ยังไม่ไปลองไง
อืมเดี๋ยวเราจะไปลองร้านพี่บี้อืมอร่อยกว่าเยอะเลย
ร้านพี่บี้เหรอ
อร่อยนะ จริงคราวที่แล้วมากินเหมือนไม่อร่อยเท่านี้ อันนี้อร่อยอ่ะ นี่เป็นเนื้อนะคะ อืม อืม ร้อนอ่ะ อืม อร่อยอ่ะน้ำหมักเขาอร่อยมากอ่ะอืมถ้าร้านพี่บี้เนี่ยที่เคยไปกินอ่ะคราวที่แล้วไม่ได้กินหมูกระทะร้านไหนอีกเลยใช่ไหมกินร้านพี่บี้แต่ก็เนี่ยมาต่อจากร้านพี่บี้เลยอันนั้นคือแบบน้ำซุปเขาแบบจืดมาก ไหนลองดู อร่อยอ่ะ อร่อยยันน้ำซุปอะแต่สิ่งที่สังเกตได้นะคะ เหมือนกันเลยกับร้านพี่บีนั่นคือกระติกน้ำทำไมมันต้องเป็นกระติกแบบนี้ด้วยอะ
เออถ้าที่คนเขาคอมเมนต์นะว่าแบบ
มันเป็นร้อนใช่ไหมเป็นพลาสติกแล้วร้อน
อืม
มันแต่แต่มันง่ายอะมันเทอย่างเงี้ยได้
ลองเทดิ เออว่ะง่ายว่ะไหลไหลโจ๊กเลยโอ้เออว่ะ เออง่ายว่ะเออว่ะคือพอแล้วเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดพอก่อนเดี๋ยวหมดเปลืองเปลือง
ไม่ มันง่ายนะปกติแล้ว ไม่เขาต้องทำอย่างนี้เปล่า
เฮ้ยเบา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  โฟมดูยากๆเนาะ
หนูไม่เคยทำหนูไม่เคยรู้เลย อืม ผักบุ้ง
ผักเขาอร่อยอ่ะ
และนี่นะคะ อีกหนึ่งเมนูที่สั่งมาก็คือหอยเชลล์อบชีสมันกินยังไงหรอ
กัดได้มันมันมันกรอบทั้งเปลือกเลยร้านเนี้ย
ไม่ใช่ละเฮ้ยทำไมหอยเชลล์มันเล็กจังอะ อืม มันเหมือนเนยๆอ่ะ
มันหอยเชลล์อบเนย
หอยเชลล์เนยอ๋อเมื่อกี้หอยเชลล์อบชีส แล้วแต่มันมีเหมือนมีชีสด้วยนะ
ก็หอยเชลล์อบเนยชีส โอเคยัง
ร้านนี้คือดีเนาะสั่งเบียร์ไหม
ไม่
ใส่กันบ้าง
ก็ใส่ๆไงเด็กเอ็นเอาปะ
ไม่เอา
แหม ไม่มีกล้องไง
แต่ถ้าแต่ถ้ากลับบ้านนะ
ถ้าลองแบบไม่ไม่มีกล้องอ่ะโอ้โหแพ้เด็กเอ็นเอาปะคืนเนี้ย ไม่เอา
ไม่สวยเลยไม่ไม่เอา
ถามคนนู้นดีกว่า
เอาผมสั้นหรือผมยาว
เอา
นี่ มีมีกล้องมีกล้อง
พีเอ็ม
ไอ้ผีร้ายมันมันสิงร่างเมื่อวาน
เออเมื่อวานอ่ะเขานั่งคุยงานกันอยู่อ่ะอยู่ดีพอพี่สาวมาปุ๊บแหม โอเคมาเข้าเรื่องกันที่ไข่ตุ๋นดีกว่าชอบกินไข่ตุ๋นมากที่สุดในโลกเราจะลองชิมนะคะคำนี้ อ่ะพี่อาร์มชิมเลยคำเนี้ยลองชิม กินเลย
เอา
<laughs> คำนี้เออ
กินดิพี่กินดิ
ร้อนหรือเปล่า
เออ เป็นไงคำเนี้ย
เรียบร้อยลิ้นแหก
<laughs> อ่ะพี่เนเดี๋ยวน้อยใจ
เอาเบาๆนะทำเล็กๆพอแล้ว
โอเคคำเล็กๆ
มันเล็กจริงเหรอปิ๊ง
พี่เนี่ยเขาแบบเป็นนักกินอ่ะอ่ะอามอาม
มันร้อนแล้วดิ
มันร้อนที่ไหนเย็นจนควันขึ้นแล้วเนี่ยทำเป็นลงทำเป็นร้อนกันเดี๋ยวดูพี่แอร์เนี่ยคำนี้เลยนะทุกคน
โอ้พี่ไดไอขึ้น
หนูบอกเลยเขาเป็นคนที่ชอบกินของร้อนมากอ่ะ หนึ่ง
มองขนาดนี้ยังจะยัดอีกอ่ะ
หนึ่งสองสามแน่เอ้ยเอ้ยเฮ้ยสุดยอดอ่ะทำได้อ่ะ เฮ้ยเอาไงเขาว่ากินของร้อนๆนะเข้าไปมันทำให้ร่างกายเราคลีนสะอาดมันเลยเหมือนเป็นการแบบไปฆ่าเชื้ออะไรร้อนๆ
ว่าแล้วไม่ค่อยอาบน้ำเลยกินแต่ของร้อน
หนูอาบน้ำจริงๆ
จะไม่เป็นไรนะแบบไข่แบบกุ้งปลาหมึกเต็มเลยตักไข่กับต้นหอมไหมพี่อ่ะ
หนูกินปลาหมึก
กินอะไร
อืมไข่มันเฮ้ยอร่อยอ่ะ อืมอร่อยมากเลยอ่ะ อุ้ยกุ้งเขาแบบสดมากเลยอ่ะอาหารทะเลที่เนี่ย จริง จริงๆเราน่าจะสั่งแบบพวกปลาหมึกย่างอะไรเงี้ยเอามาให้เขาย่างไหม
กินมาแล้วเมื่อกี้
ปกตินะคะเราจะเห็นแบบว่าที่ตามเกาะแม่เกาะล้านเกาะเสม็ดอะไรใช่ไหมนี่พัทยาก็มีนะคะโชว์ควงกระบองไฟ นี่จริงๆพี่ก็ควงได้นะเอาจริงๆอันนี้คือพูด
โกงอะไร
ไอโซ่ที่เป็นไฟเคยควง
ใช่เหรอ
ใช่แบบเนี้ย จริงอันนี้เรื่องจริง นี่ โอ้ เฮ้ยน่ากลัวนี่ต้องเชี่ยวชาญจริงๆนะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะก็มาที่เต้เต้บีชนะคะอร่อยมากบรรยากาศดีมากเลยนะคะคลิปนี้เขาไม่ได้จ่ายนะคะแต่ว่ามารีวิวให้ฟรีจริงๆนะคะบรรยากาศดีมีกิจกรรมสนุกๆด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากมานะคะก็แนะนำว่าถ้าเป็นวันหยุดก็ให้มาเร็วๆหน่อยนะคะเพราะว่าคนจะเยอะมากเอาเป็นว่าใครที่ชอบใจคลิปนี้นะคะแล้วก็มีร้านไหนอยากให้ปิ๊งไปอีกนะคะก็แนะนำมาที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะมาที่ว่าไว้
เป็นบ้าเลยนะ
<laughs> ไม่เอาละไม่เอาไม่เอามาที่ว่าไว้แล้วก็ได้โอเค แล้วว่าใครที่ชอบใจคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องปิ๊งปิ๊งด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายมาที่ว่าไว้ก็ยังต้องแพ้ลาเพราะว่าลาก่อนนะคะ